อากาศยามเย็นเวลา 16 นาฬิกา ดูทุ่งข้าวดูน้ำมาโอ้เย็นเฉียบเลย ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นมะขามต้นลมปลิว สะพัดดีมาก นี่เขาบอกว่าออกจากบ้านมาก็ ออกมาดูธรรมชาติมา บางคนอยู่ที่บ้านมาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถ้าออกจากบ้านมาเห็นอะไรต่างๆไม่ต้องคิดมาก คิดมากๆก็จะเป็นประสาท ลุงดำขับรถมาเที่ยวเล่นนู่นโอ้ทุ่งนา เห็นไหมทุ่งนา เห็นนี่ที่เขาเรียกทุ่งนาหญ้าไอ้ว่าข้าวเขียวๆนี่เขาว่าข้าวเขียวเต็มทุ่งเต็มท่า นี่เขาบอกว่าโอ้มาดูทุ่งนาข้าวเขียวเต็มทุ่งเต็มท่า นี่ก็หว่านใหม่ยังไม่ถึงเดือนแล้วมั้ง นะครับ นี่ ดูทุ่งนาเขานี่เป็นแปลงนี้ก็เป็นหลายร้อยไร่อะ ดู เขียว กระเจเลย นะครับทีนี้ใครที่มองดูแสงสว่างเยอะ อยู่กับคอมเยอะเพราะว่ามาดูทุ่งนาเนี่ย มันจะปรับสีแสง ให้ตาเราดีนะครับนี่ นกหนูนก แต๊ดแว่วนกตะกุมนกเกล็ดหอยอะไรยืน เต็มทุ่งนาเลย ลุงดำก็จะนั่งรับลมอยู่ตรงนี้สักพักนึง โอ้โหเย็นดีเย็นจริงๆนะตรงนี้นะ สดชื่นนะและตรงนี้ก็ ดูเราดูนะครับนี่ ดูนาตรงนี้ เขียวชอุ่มตรงนี้ไปตรงนี้นี่ ลุงดำก็ขับรถมาจากตรงนี้มาเนี่ย ไปตรงนู้นขับมาทุ่งนา ลมก็เย็นจริงๆนะครับตอนนี้ก็นกเกล็ดหอย นกเกล็ดหอยนกเอี้ยงขาว นกเอี้ยงดำปีกขาวบิน นกอะไรนกกระยางขาวอยู่ตรงนั้น เห็นนกกระยางขาว เห็นไหมนกเอี้ยงนกกระยางขาว คอนู่นนกกระยางขาวอยู่ตรงกลาง แล้วก็นกเกล็ดหอยนั่งนู่นนะ เขาเรียกว่าหาความสุขใส่ตัวเอง นะครับบางทีไม่ต้องไปซื้อหาความสุขซื้อหาอย่างเราไปดู ความสุขต้องซื้อหาคือ เขาเรียกว่าซื้อตัวหนังเข้าไปดูหนัง เห็นไหม นู่นนะความสุขซื้อหาแต่นี่ดูความสุขตามธรรมชาติ ทุ่งนานู้นลมเย็นแล้วเนี่ยมองไกลๆก็เห็นภูเขามีนกกระสา ที่ไว้ๆอยู่ข้างๆคลองใหญ่ๆสุดๆตรงนู้นนะมันเป็นบัวหลวงนะ เนี่ยบัวหลวงปลิวไหวนั่นแหละเลยเห็นนะบัวหลวงเขาปลูกไว้ เขาเรียกคลองส่งน้ำก็เห็นภูเขาอู่ทองเลย เนี่ยบรรยากาศดีมากไหมล่ะ นี่ บางคนเขาบอกว่าหาความสุขตัวเองเยอะ นั่งอยู่อย่างนี้ก็พอแล้วนี่ อากาศดีมากเย็น เย็นลูกหูลูกตาเลยอากาศลมพัดดูใบสะเดาเนี่ยปลิวไหวเลย เห็นไหม มาเที่ยวทุ่งนาพาเที่ยวทุ่งนาเหมือนลุงดำน้ำที่ท่อนี่เขาก็เปิดน้ำก็นานะ นี่ท่อเนี่ยน้ำไหลตลอดเห็นไหม พอเขาปรับที่เสมอเสร็จแล้วเขาปล่อยน้ำทีเดียว ไหลมาทีเดียว 3-4 แปลง 3-4 แปลงนี่ไหลเข้าช่องนี้ช่องเดียว ที่นี่ก็ไหลถึงกันหมดเขาปรับระดับได้สวย ปรับระดับนาได้สวยเขาก็ไหลเข้าหากันหมด นี่อากาศเย็น ผมชอบอากาศเย็นนะดูต้นสนก่อน ใบปลิวไหม อันนี้ลุงดำพามาเที่ยวทุ่งนา ลมปลิวสน ใบไม่ใช่สนต้นยูคาครับ ต้นยูคาโทษที ต้นยูคา ปลิวไหวสั่นอยู่นี่ นี่ ก็ถ้าเราดูลมแรงไม่แรงก็ดูต้นยูคาสั่นไหว นะครับนี่ ต้นข้าวก็ปลิวไหว ดูแบบนี้ก็เย็นเย็นตาเย็นใจ นั่นนกแต้วแวดนกแต้วแวดอยู่ในนา นี่นกแต้วแวดเห็นไหม นกแต้วแวดสีดำๆนะ นู่นนกเกล็ดหอยในทุ่งนาฝั่ง เต็มเลยนู่นฝั่งนกเกล็ดหอยตัวใหญ่ เดินหาหอยกินนั่นนะ โอ้ยไปตรงนั้นยังยาวเยอะเลย นี่เขาเรียกว่าชมทุ่ง ชมทุ่งนาจริงๆลุงดำนั่งได้ดูภูเขาเลยนะ โอ้โหเย็นจริงๆนะครับ คนดูไร่ดูนาดูสิ่งของต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ คนตามไป แล้วก็บอกว่ายิ่งลมยิ่งพัดยิ่งแรงน่าดู ลมแรงจริงๆเห็นไหม ลมแรงพัดไปพัดมาโบกอยู่ แค่ทุ่งนาสีเขียวๆทำให้ใจเราสงบ เห็นไหม ทุ่งนาสีเขียวๆทำให้ใจเราสงบสบาย เห็นไหมนู่น เห็นไหมใจเราไม่สงบสบายก็ลำบาก ใช่ไหมล่ะ นี่ดู นกก็อยู่กลางทุ่งนานกเกล็ดหอยเราดูดีๆอันนี้นกเกล็ดหอย นกกระสานกเกล็ดหอยนี่ ยืนตัวใหญ่กลางทุ่งนาตรงนี้ขยายไม่พอ นี่อากาศแต่ลุงดำชอบแปลงนี้ แปลงข้าวนี่มันสีเขียว สบายตาจริงๆใครดูคลิปนี้มันสดชื่น จะบรรยายไม่ได้ก็คือลมพัดเย็นเนี่ยต้องตัวลุงดำนะโอ้ยกิ่งใบสะเดาอยู่ใต้ต้นสะเดา สองต้นแน่นหนาดี เย็นมากๆเลยครับเย็นจนแบบว่าบอกไม่ถูก เย็นแล้วก็มีรังนกใต้ต้นสะเดามีต้นมะขาม ลมเย็นๆจริงๆลุงดำเห็นแล้วสบายใจ ถ้าเราเอาเสื่อมาปูนะ เสื่อมาปูแล้วก็นอนสัก5 นาที10 นาทีนี่ คลายเครียดได้เยอะนะ เครียดจากการทำงานเครียดจากลูกหลานเครียดจากอะไรทุกอย่าง หันมาปล่อยวางเย็นๆนะ พอเราปล่อยวางมันก็สบายใจ นะทีนี้เขาเรียกว่าปล่อยวางนี่เขาเรียกว่าพามาชมทุ่ง ปล่อยวางจิตใจให้สบายนะลมแรงๆโชกนะ ช่วงเวลา4 โมงกว่าๆ 16 นาฬิกากว่าๆนี่ โอ้โหดูเสียงลมเป่าเป็นไงล่ะ มันฝนจะตกเลย <laughs> นี่ลมเย็นจริงๆครับนี่ใบไม้นะโอ้โหต้นยูคาปลิวไปเนี่ยตุ๊ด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 ต้นนะ เห็นเป็นไงล่ะมาชมทุ่งกับลุงดำเป็นไง นี่ทำมีเสื่อปูนอนตรงนี้สักหน่อยเนี่ยโอ้โห นอนลงได้อากาศโอโซนดีๆเย็นๆเฉียบนะ ได้โอโซนก็ไม่แพ้เชียงใหม่ไม่แพ้เขาใหญ่เหมือนกันนะ เขาก็มีดูนะ เขาก็มีดูโอโซนก็ดีโอ้สบายใจ เห็นไหมเย็นจริงๆเลย คือฝนจะตกต้นมะพร้าวต้นตาลเนี่ย ตาลยืนต้นสวยงามเย็นจริงๆไม่มีอะไรเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าชมทุ่ง คลิปนี้ลุงดำพามาชมทุ่งนานะครับชมทุ่ง ลมเย็นๆนกกระสานกกระจิบนกอะไรเยอะแยะเลย กระยางบ้างนกแต้วบ้าง เต็มทุ่งนาเลย นะครับแค่นี้นะครับปล่อยจิตใจให้สบายมาชมทุ่งกับลุงดำนะ สวัสดีครับ